สวัสดีค่ะ นี้นะคะก็เป็นโคมไฟนะคะ โคมไฟ 3D ก็เป็น Product กลุ่ม Office Decoration เอาไว้ตั้งสวยๆ ตัวโคมไฟนะคะ มันจะเปลี่ยนสีตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ ทุกๆ 2 วิ สีจะหมุนเวียน 7 สีนะคะ กดปุ่มนี้ก็จะเลือกสีให้มันค้างนะคะ อยู่ที่อันนี้เขียว กดไปเรื่อยๆมันจะค้าง ถ้าเราไม่อยากให้เปลี่ยนสีจะตั้งสีเดียวก็กด มันก็จะเป็นสีที่เราต้องการ ทีนี้ถ้าต้องการให้มันกลับไปเป็นสลับสีไปเรื่อยๆนะคะ ไล่กลับไปที่สีแดงก่อน แล้วก็แตะ2ที สามารถชาร์จไฟค้างไว้เลยนะคะ หรือว่าใส่ถ่านก็ได้ค่ะ นี้ใส่ถ่านนะคะ 2A 3 ก้อน ถ้าต้องการปิดนะคะ ก็กดแช่ไว้ค่ะ ปิดละ